พี่เชื่อว่าทุกคนที่มาตรงนี้ก็คือมีปัญหาหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีความทุกข์ทั้งด้านการค้าขายเศรษฐกิจอย่างน้อยๆดีกับใจเรา เราได้ความสบายใจกินได้นอนหลับชื่อแนนค่ะ มาจากลาดพร้าวค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ พอพี่อาบไปแล้วมันดีขึ้นนะคะ ชีวิตดีขึ้นแล้วก็เรามาเพราะความเชื่อและความศรัทธา อย่างน้องสาวพี่ยังมาไม่ทันอีกคนนึงเขาเป็นระดับผู้จัดการงานเขาเข้าเยอะมาก แค่ครั้งที่สองอะนะที่มาพอเรามาอาบน้ำมนต์เรามีความเชื่อและความศรัทธาเรากลับไป ทุกคนดีหมดเลย อย่างน้อยๆดีกับใจเรา เราได้ความสบายใจกินได้นอนหลับ พี่เชื่อว่าทุกคนที่มาตรงนี้ก็คือมีปัญหาหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีความทุกข์ทั้งด้านการค้าขายเศรษฐกิจ แล้วคราวนี้พี่ว่าคนเยอะสุดเลย ยิ่งมาคนยิ่งเยอะยิ่งมาคนยิ่งเยอะเขาทำไปแล้วเขาดีประสบความสำเร็จเยอะมาก ก็คิดว่าจะมาเรื่อย ๆ พี่ทำงานใหญ่ พี่ค้าขายที่ดินขายเยอะมาก ราคาสูงมาก น้องบอกว่าพี่มันมีพิธีอาบน้ำมนต์นะ แล้วก็มีแช่งโฉนดดวงเรามันอาจจะเปิดถ้าสำเร็จ หกร้อยห้าสิบ ล้าน เราก็เลยว่าเออเราก็มูหน่อยคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าเขาอาจจะไม่ออกสื่ออะไรพวกนี้เศรษฐีระดับประเทศเนี่ยเขามูหมดเลยทีเนี้ยเรามาด้วยแรงศรัทธาแล้วก็ความเชื่อเราประสบความสำเร็จตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ